เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by นิชิโนสไตล์ประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับเราดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ ห้าแข้งแฟนบอลอยากจะเห็นให้พวกเขาเหล่านั้นมาเล่นกับทางทีมชาติไทย โดยงานนี้เรามาดูกันดีกว่านะผมที่ทีมชาติไทยในช่วงที่ต้องปรับขุมกำลังครั้งใหญ่เพื่อยกระดับทีมสู่เอเชียในอนาคตอันใกล้นี้ซึ่งห้าแข้งที่แฟนบอลอยากจะเห็นพวกเขาเหล่านั้นมาเล่นกับทางทีมชาติไทยจะมีใครกันบ้างเรามาเริ่มกันด้วยที่คนที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันงานนี้เจ้าหนูเคอร์บินเมเร่ กองกลางลูกครึ่งไทยอังกฤษวัยสิบสามปีปัจจุบันอยู่ในอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมสโมสรยักษ์ใหญ่เกาะอังกฤษเพิ่งจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีกสองปีซึ่งทางเคอร์บินมีคุณแม่เป็นชาวไทยคนจังหวัดชลบุรีมีคุณพ่อเป็นชาวอังกฤษเขามาพักร้อนที่จังหวัดชลบุรีอยู่บ่อยครั้งปัจจุบันคุณแม่ของน้องเคอร์บินคนนี้เปิดร้านอาหารอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์ สำหรับทางเคอร์บินเมเร่ปีกขวาแนวรุกอนาคตไกล ลูกครึ่งไทยอังกฤษเคยสร้างชื่อเสียงโด่งดังมาแล้วในช่วงวัยแปดขวบใช้จังหวะยิงฟรีคิกระยะไกลเข้าประตูสุดสวยไปอย่างสวยงาม จนกระทั่งนะฮะได้รับฉายามาว่านิวเบคแฮมและก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรต้องการจะคว้าตัวแข้งรายนี้ไปร่วมทีมอย่างทางลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันแบล็กเบิร์นโรเวอร์จนสุดท้ายเจ้าตัวเลือกย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่แห่งเกาะอังกฤษณปัจจุบันนี้ ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นเจ้าหนูจูดเบล โดยกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษนะฮะวัยสิบเจ็ดปีดาวยิงหมายเลขเก้าของสโมสรเชลซียูสิบแปดปีทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลอังกฤษเขาคนนี้สร้างชื่อเสียงอย่างมากมายเลยนะในฤดูกาลที่ผ่านมาหลังจากได้รับสัญญาอาชีพฉบับแรกกับทีมสโมสรเชลซีด้วยวัยเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นฉะนั้นเขาก็เดินหน้าไปยังยิงถล่มประตูคู่แข่งทันทีโดยการลงสนามให้กับทางเชลซียูสิบแปดปีโดยผลงานสิบหกนัดเนี่ยยิงไปแล้วสิบสี่ประตูและฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ ยงคัพนะฮะเขาคนนี้ก็ลงสนามไปแล้วถึงสามเกมยิงไปถึงสี่ประตูก่อนจะถูกเรียกตัวขึ้นสู่ทีมเชลซียูยี่สิบสามปีด้วยวัยเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นลงสนามไปแล้วถึงเก้านัดยิงไปถึงหนึ่งประตูเขาคนนี้ติดทีมชาติอังกฤษชุดยูสิบห้าปียูสิบหกปีและก็ยูสิบเจ็ดปีมาแล้วเขาได้รับการทาบทามจากทางสมาคมฟุตบอลไทยเข้าสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของทางเซนเซอากิระนิชิโนะในการคัดเลือกบอลโลกเอเชียที่ผ่านมา เขาไม่ได้ปฏิเสธที่จะเล่นกับทางทีมชาติไทย แต่เขาบอกว่าตอนนั้นเขาได้รับอาการบาดเจ็บอยู่สภาพร่างกายยังไม่พร้อมสำหรับทัวร์นาเมนต์ในครั้งนั้น ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นเอริกคาว แบ็คลูกครึ่งไทยสวีเดนวัยสิบเก้าปีเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรเล่นทั้งอาแบ็คซ้ายวิงแบ็คซ้ายรวมถึงปีกซ้ายเขาคนนี้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ เอ ไอ เค โซนาทีมในลีกสูงสุดของทางสวีเดนอย่างรวดเร็วพร้อมกับเป็นตัวหลักของทีมทางฝั่งซ้ายเขาลงสนามให้กับทีมในรายการที่ผ่านมาถึง ยี่สิบเก้า นัดพร้อมกับถูกเรียกตัวสู่ทีมชาติสวีเดนชุดยู ยี่สิบเอ็ด ปีลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น สอง เกมซึ่งล่าสุดนั้นเขาคนนี้กลายเป็นนักเตะเชื้อสายไทยที่มีค่าตัวในการย้ายทีมที่ยุโรปนั้นสูงที่สุดในประวัติศาสตร์หลังเปิดตัวร่วมกับทีม เอ จี เอช อาร์ฮุส ทีมในลีกสูงสุดของเดนมาร์กเมื่อไม่กี่วันก่อนกำลังถูกจับตามองมาว่าเขาคนนี้จะเลือกเล่นกับทางทีมชาติไทยหรือไม่ซึ่งปัจจุบันพี่ชายแท้ๆของเขาก็ค้าแข้งอยู่ที่ไทยลีก ต่อมาคนที่สี่ก็จะเป็นเจ้าหนูไมคอนคาโดโซ ดาวรุ่งทักษะเชิงสูงชาวบราซิลลูกชายของดักลาสคาโดโซแข้งตำนานของราชมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ที่ปัจจุบันกลับมาค้าแข้งอีกครั้งในวัย สี่สิบ ปีกับทางราชนาวี โดยทางไมคอนคาโดโซเติบโตที่เมืองไทยเขามีลีลาการเล่นที่ไม่เหมือนใครสไตล์แซมบ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเนย์ม่าร์เป็นไอดอลการจะดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับเขาเป็นเรื่องที่ยากที่จะรับมือ เขาคนนี้เปิดใจครั้งล่าสุดเนี่ยกับสื่อที่เมืองไทยมาว่าเขาต้องการจะเล่นกับทางทีมชาติไทยพอจะมีหนทางใดบ้างจะทำเช่นนั้นได้บ้างไหม และคนท้ายคนที่ห้าก็จะเป็นวิกเตอร์คาโดโซ นี่เป็นอีกหนึ่งคนที่จะเข้ามาเติมเต็มความสมบูรณ์แบบให้กับทางทีมชาติไทยได้นั่นก็คือวิกเตอร์คาโดโซปราการหลังชาวบราซิลจากสโมสรบีจีปทุมนอกจากจะมีความแข็งแกร่งความเด็ดขาดในการเล่นเกมรับคอยเก็บกวาดลูกกลางอากาศแล้วเขายังมีทีเด็ดในการถล่มประตูคู่แข่งอีกด้วยเขาประกาศชัดเจนเลยว่าเขาคนนี้ต้องการจะลงสนามให้กับทางทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้นี้ถึงกับโพสต์ข้อความว่าขอพาสปอร์ตหน่อยได้ไหมพร้อมยังระบุด้วยว่าญี่ปุ่นเขาก็ทำกันแข้งโอนสัญชาตินี่ไง ซึ่งถ้าหากทีมชาติไทยได้เขาเข้ามายืนคุมเกมรับรับรองความแข็งแกร่งของทีมชาติไทยถูกยกระดับจากแดนหลังไปสู่แดนหน้าโดยปริยายอย่างแน่นอนครับนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงห้าแข้งแฟนบอลอยากจะเห็นพวกเขาเหล่านี้เล่นกับทางทีมชาติไทยในยุคสมัยเปลี่ยนไทยในครั้งนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะได้ใครมาเล่นกับทางทีมชาติไทยกันบ้างในอนาคตอันใกล้นี้ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขาเหล่านี้กันด้วยครับ เรามาที่ข่าวต่อมากันดีกว่าครับ นาคากาวะเผยเหตุผลที่ปฏิเสธการย้ายร่วมทัพวิสเซลโกเบ หลังจากที่มีข่าวข่าวมาว่าทางวิสเซลโกเบทีมเจ้าบุญทุ่มแห่งเจลีกต้องการจะดึงทางเทรุฮิโตะนาคากาวะปีกตัวชี้ของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไปร่วมทีมแต่ปรากฏว่าอดีต เอ็ม วี พี เจลีกสองพันสิบเก้า ปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวพร้อมอยู่ช่วยทัพอาทรีคัลเลอร์ต่อไป โดยล่าสุดทางเทรุฮิโตะนาคากาวะนะฮะที่ได้เข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่กับทีม ซึ่งนาคากาวะคนนี้ก็เปิดเผยถึงเบื้องลึกในการย้ายทีมในครั้งนี้มาว่ายังต้องการสร้างความสำเร็จให้กับทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสผมมองไปถึงอนาคตข้างหน้านั่นเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดแล้วกับทางเงื่อนไขที่เข้ามาสำหรับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีคิวเจอกับทางกัมบะโอซาก้าในศึกเจลีกในวันที่ หก สิงหาคมที่ถึงนี้นะและผมเป็นว่างานนี้ถือว่าเป็นการรักสโมสรแบบสุดใจใครจะมาขอซื้อตัวก็จะไม่ไปนะฮะสุดยอดมากนะครับนาคากาวะคนนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ ซัวเรซร่วมบริจาคสมทบมูลนิธิมาดามแป้งช่วยคนไทยสู้วิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า โดยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กลับมาระบาดหนักหน่วงในประเทศไทยยอดผู้ติดเชื้อสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะทำให้หลากหลายอาชีพต่างได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าเลยเช่นเดียวกับวงการฟุตบอลอาชีพที่ต้องเลื่อนการแข่งขันออกไป เป็นวันที่สามกันยายนนั่นเองซึ่งล่าสุดทางเซอร์คิโอ ซัวเรสดาวรุ่งของทัพสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ได้ออกมาบริจาคเงินสมทบทุนให้กับทางมูลนิธิมาดามแป้งเป็นจำนวนกว่า สองหมื่น บาทเพื่อช่วยเหลือคนไทยสู้โควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังมีนักเตะอีกหลายคนที่ร่วมกันบริจาคให้กับทางมูลนิธิมาดามแป้งในการดำเนินการกิจกรรมที่ผ่านมา อาทิเช่นธนบุญเกษารัตน์ชาลิวชะปุยเป็นต้นซึ่งแนวรุกชาวสเปนวัยสามสิบปีรายนี้เผยถึงการบริจาคในครั้งนี้มาว่าผมอยู่ในประเทศไทยมานานนับตั้งแต่ตอนนี้ก็เกือบเจ็ดปีแล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ต้องอยู่ห่างครอบครัวแต่ผมต้องการได้รับการสนับสนุนและก็ช่วยเหลือในหลายๆเรื่องจากคนไทยเสมือนคนในครอบครัวของพวกเขา ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้จึงอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยที่ต้องเจอกับปัญหาที่จะลำบากในปัจจุบันด้วยการบริจาคสมทบทุนผ่านมูลนิธิมาดามแป้งขอให้ทุกคนเข้มแข็งและเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับส่วนเด็กคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้าย สำหรับคนที่สนใจนะผมสามารถเข้ามาเป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจและก็ร่วมเป็นผู้ให้กับทางมูลนิธิมาดามแป้งโดยคุณสามารถบริจาคสมทบทุนได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ ชื่อบัญชีมูลนิธิมาดามแป้งเพื่อโครงการสร้างสังคมแห่งการให้นั่นเอง เป็นว่างานนี้สามารถร่วมสมทบทุนกันได้นะครับ ที่บัญชีที่ผมกล่าวมาข้างต้นก่อนหน้านี้ครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ